สิบนิ้วจะประนม เหนือเกศเกศา ไหว้ พระพุทธพระธรรม ล้ำโลกา พระสงฆ์ทรงศีลว่าโดยจง คงคา ยมนามาเป็นเกณฑ์พระสุเมรุหลัก โลกสูงรอง ดินน้ำลมไฟ อันมัน คง จึงดำรงไว้ รอดมาเป็นกาย ไหว้คุณ บิดาและมารดร ครูพักอักษรศิลป์ ทั้งหลาย อนึ่งจะบังคม องค์นารายณ์ อันสถิตแทบสายสมุทรไทย เอาพญา นาคราชเป็นอาจแก้วหามิเหตุไม่แล้วหาตื่นไม่ ทรงสังจักคทาเกรียงไกร ไวยกูลมาเป็น พระรามา อนึ่งจะบังคม บรมพงศ์ ทรงหงส์ ระเหตุพระเวหา ไหว้ องค์พระอิศวรเจ้า โลกา พระนารายณ์รา มาธิบดี ไหว้พระฤๅษีสิทธิ์และคนธรรพ์ พระวิษณุกรรมอันเรืองศรี สาปสรรเครื่องเล่นในธรณี จึงได้มีปรากฏแต่ก่อนมา